สำบายดีพี่น้อง สำบายดี พบพ้อกันตอนเช้าๆ พี่น้อง เช้าก็บ่เช้าปานใด สวยเติบแล้ว สำบายดีเบิดสุผู้สุคนพี่น้อง พบพ้อกัน บรรยากาศแดดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ตื่นมาแล้วแดดโลด
วิววิวมาเลยเนาะ
เอากล้าขึ้นรถก่อนพี่น้องเอ้ย ทีมงานหลกกล้ากลางคืนจักได้จักมัด เฮาก็บ่ฮู้ ได้จักมัดแม่
ได้ทองอยู่ได้ 36 หน้าได้ 10 มัด
แต่ได้กล้า 40-50 มัดนี่ติ นี่แหละ
26 มัด ประมาณ 100 36 ใส่ 26
ขนกล้าลงทุ่งนาพุ้นแหละพี่น้อง นาไฮ่ใหญ่ เพราะว่าขี้คร้านขนหลายเทื่อ
โอ้ย เมื่อย
หนัก ใส่รถไถเมือลง
สบาย
ไกล ที่กีบงามๆ พี่น้องเอ้ย
ก็ขี้ลายเนาะ
แห่หน้าไผหน้าคนหลัง
ว่าแล้วบ่ได้แม่แก่เองดอก ฮะ บ่ได้แม่คนแก่เองดอก ว่าไว้ เรื่องว่าลงน้ำลังแม่เนี่ยยังก็ เอาแหละ
นี่แหละพี่น้อง ขนกล้าใส่รถไถสิลงไฮ่นาพุ้นแหละ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดไลค์ให้เด้อพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจ
กดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเอ้ย
ลงไปดำนาไฮ่ใหญ่ไปเลยพี่น้อง
ติดตาม นี่คันเบิดใส่ก็ยัง
มาฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดแล้ว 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 นี่แหละ สิลุยไฮ่นี่แหละพี่น้อง นี่ ไมเคิลก็มานำคือกัน ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ລຸຍໄຮ່ນີ້ແຫຼະ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນ. ດຽວລົງໄຖນາກ່ອນພີ່ນ້ອງ ດຽວລົງໄຖນາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄຳຖາມຫຼາຍໆຄຳຖາມກະ ຖາມຫຍັງກະຖາມມາໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຢາກຖາມຫຍັງກະຖາມມາໄດ້ ຢາກຖາມຫຍັງກະຖາມມາໄດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄດ້ຮ້າຍບໍ່ໄດ້ວ່າອີ່ຫຍັງເດີພີ່ນ້ອງເດີ ຖາມມາໄດ້ ບໍ່ໄດ້ຄຽດບໍ່ໄດ້ວ່າອີ່ຫຍັງດອກ. ຢາກຖາມຫຍັງກະຖາມໄດ້ເບິດຫັ້ນແຫຼະ ຄອມເມັນມາເລີຍພີ່ນ້ອງ ດຽວຊິຕອບໃຫ້ ຖ້າພຸ້ນແຫຼະ ມີເວລາພຸ້ນແຫຼະ. ຖ້າຄອມເມັນໄດ້ອ່ານກະ ຟ້າວອ່ານ ຫຼືວ່າອ່ານເຈີກະຊິຕອບໃຫ້ໄວໆແດ່. ແຕ່ສຳລັບມື້ນີ້ກະໜັກວຽກ ຍາກວຽກຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ກໍເລີຍ ແລະ ຕອບຄອມເມັນກະຢາກຊ້າໆແດ່ ກະຂໍໂທດຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ດຽວຖ້າເບິ່ງຕອນເຮົາດຳນາພຸ້ນແຫຼະ ຕອນນີ້ເຮົາໄຖຊະກ່ອນ. ເອົາເຖາະພີ່ນ້ອງ ຫາກະຂຶ້ນມາແຕ່ຄາດນາ. ເອົາຫຍັງ? ເອີ ກິນເຂົ້າແລ້ວກ່ອນ. ຫາກະຂຶ້ນທີ່ຄາດພີ່ນ້ອງ ໄຖກັບຄາດ ປາໂທ້ ງານດຽວເດ້ພີ່ນ້ອງ ຜູ້ສຸດຢຽດອີກແລ້ວ. ຈັກມື້ ຈັກມື້ແລ້ວຊິແລ້ວໄຮ່ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງມັນກວ້າງສ່ຳໃດນີ້. ເມົາແດດຕິວານ. ມັນແດດແຮງວານ. ທຳໄມລະລົງແທ້ ເຮົາຫາກະຄາດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ ສຸດຢຽດຄືກັນ ວານນີ້ກໍຈົນຄ່ຳ ໄຮ່ນີ້ ງານໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ ງານໜຶ່ງວານນີ້ ເບິດຢູ່ 100 ກວ່າມັດພຸ້ນຈັກ ເບິດປະມານ 100 ພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນີ້ ນີ້ນະ. ໂອ້ ດຳສອງຄົນກັບເຖົ້າແມ່ ມື້ນີ້ກໍຊິເບິດຈັກ 10 ອີກແລ້ວນີ້. ຫາກມື້ນີ້ລົງແຕ່ເຊົ້ານີ້ບໍ່ ເບິ່ງກ່ອນ ເອີ ມື້ນີ້ລົງແຕ່ເຊົ້າ 8 ໂມງ ວານນີ້ດຳ 9 ໂມງ. ໄປພີ່ນ້ອງ ເຮົາໄປກິນເຂົ້າກ່ອນ ເຮົາໄປກິນເຂົ້າເຊົ້າ ເຖົ້າແມ່ກິນແລ້ວແຫຼະ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາກໍຢ່າລືມກົດໄລເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຊາວນາພີ່ນ້ອງ ດຽວຄລິບຕໍ່ໄປຊິເວົ້າສູ່ຟັງ ແບບວ່າກັບສິ່ງທີ່ເຮົາຄິດຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ. ແບບວ່າເພິ່ນກໍສົງໄສເປັນຫຍັງຊາວແຖວຊົນນະບົດທາງຝັ່ງລາວຄືມີແຕ່ຄົນເຮັດໄຮ່ເຮັດນາຫຼາຍແທ້. ກໍຄລິບຕໍ່ໄປຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສຳລັບຄລິບນີ້ກໍນັ່ງພັກຜ່ອນກ່ອນ ຮ້ອນຫຼາຍ. ຢູ່ຮົ່ມຊຸມສ່ຽວຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ເປ. ເກົ່າ ສຽງເພງເຂົາລອຍມາເຕັມໆເລີຍ. ພັກຜ່ອນ.
จักเฒ่าแม่ได้หยังมาให้กิน จักหน่อยจั่งสิกินพี่น้องเอ้ย เมื่อย พักผ่อนก่อน ครึ้มมื้อนี้ไคแน่อยู่ พี่น้อง กินข้าว กินข้าว เฒ่าแม่ได้หยังมาให้กินแหละ เดี๋ยวเบิ่งก่อน อันนี้คือพาข้าวเฮาพี่น้อง ใส่ต้นเกินกระถาง อันนี้จะเป็นกระปุกแจ่ว ได้หยัง ถ้วยพี่น้อง นี่พาข้าวง่ายๆ สบาย กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ มีหยังมากินกะ เดี๋ยวเบิ่ง อุ้ย ต้มไก่พี่น้อง ต้มไก่ ใบมะขามอ่อนเนี่ย ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อนพี่น้อง คักคักคักนะนี่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินผู้เดียวเพราะว่าเขาเฒ่าแม่กินแล้วแล้ว เอาไว้กินตอนเที่ยง เฮาบ่ขึ้นเทิงเถียงนะ ก็นอนอยู่เปลเฮานี่แหล้ว <coughs> เออ เตรียมติบข้าว เบิ่ง มาแม่ หมาสองโตนะพี่น้อง ขี้ดื้อ ติบข้าวเฮาก็บักใหญ่เลยบาดนี้ มันลงมาคักกันแน่อีกแล้ว เบิ่งติบข้าวพี่น้อง อ๋อ ติบข้าวก็ได้ มาเด้อพี่น้องเด้อ ต้มไก่ ต้มไก่ใส่ใบมะขามอ่อน ซิมก่อน ซิมก่อน โอ้ คักอีหลีพี่น้อง มือก็เล่นตม จะว่ามันสิติดมือบ่จักข้าวก็ได้ นี่แหละพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าวที่ดำคู่มื้อนั่นแหละ บ่เฮ็ดก็บ่ได้กิน มาเด้อพี่น้องเด้อ บ่หลายยายห่าง เหนียวแค่ข้าวก่อน ต้มไก่บ้านพี่น้อง ใส่ใบมะขามอ่อน เสียงกะโหลงงัวต้องแต้งต้องแต้งอยู่ บรรยากาศแบบคักเลยพี่น้อง ปั้นก็บ่ได้ ข้าวมันติดมือ สมว่าข้าวเหนียวเลยพี่น้อง ติดมือ มันคือมือต้ม ใหม่พี่น้อง เอาไว้กินตอนเพลเนี่ย สิบ่ขึ้น สินอนพักผ่อนอยู่ฮ่มชมเสียวไว้แล้ว ตอนแลงก็ดำต่ออีก คักอีหลีพี่น้อง พ้อกันคลิปต่อไป ดำนาพี่น้อง ดำนา จั่งใดก็เป็นกำลังใจให้เฮาเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดรับชมคลิปให้ละ เฮาเคยสงสัยกับยูทูบนี่พี่น้อง เฮาสงสัยก็คือคลิป 100,000 วิวนี่มันสิได้เงินจักบาทพี่น้อง เดี๋ยวจักมื้อเฮาสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่ง เพราะว่าคลิปเฮาอยู่ในช่องเฮานั้นมีคลิปหนึ่งที่ฮอด 100,000 วิว ก็เลยสิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งว่า 100,000 วิวนะมันสิได้จักบาทเนาะ แล้วก็ยูทูบที่ใหญ่ๆ ดังๆ นะ เขาเจ้าคือมีเงินหลายแท้นะ เขาเจ้าได้แนวใด เดี๋ยวเฮาก็สิเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าคลิปเฮามันฮอด 100,000 วิวแค่คลิปเดียวอยู่ในช่องเฮานะ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ไปแล้วพี่น้อง พ้อกันใหม่ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ดำนาคือเก่าหั่นแหละ ได้ก็ฝากเป็นกำลังใจพี่น้อง ซอยกดไลค์ ซอยกดรับชมคือเว้าหั่นแหละพี่น้อง พอได้ค่าบัตรเติมเงิน พอได้ค่าซื้ออยู่ซื้อกิน ก็บ่ได้หลวงได้หลายดอกพี่น้องเอ้ย ช่องน้อยๆ เนาะ บ่แม่นช่องใหญ่ ก็ได้แต่พอได้แต่ได้ซื้ออยู่ซื้อกินนั่นแหละพี่น้อง ก็ไคกว่าบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ไคแต่มันได้อยู่บ้านเจ้าของเนี่ยพี่น้อง ได้เดือนละน้อยก็ไคกว่าบ่ได้พี่น้อง พอได้ซื้อกิน